สวัสดีครับ
ซื้อหมดแล้วผมบอกให้มันซื้อผมหมดมันไม่ซื้อ
องค์นี้พระปิลันนะครับสมเด็จปิลัน
ผมมี ทั้งหมดนี่นะ ทั้งหลังทันทีแรกมันบอกเอามาเลย
วัดระฆัง
มีไอ้หลัง
นะครับ เป็นลูกศิษย์สมเด็จโต
ไอ
นะครับ
้
เป็นเจ้าวาดต่อจากสมเด็จโตเลยนะครับ
ยัน ไอ้ เหรียญ ยันจุกยันไม่จุกยาบอจุดบอตันอะไรเนี่ย
พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เปลวเพลิง
50 กว่าองค์
นะครับเปลวเพลิง
เอามาเลยมาเลย ซื้อหมด แม่แค่เอาพิมพ์ใหญ่ 4 องค์ก็ได้เอง
ปิลันเขาบอกให้ดู ที่ไข นะครับไขกระเบนไขอะไรแต่เผอิญองค์นี้เนี่ย
กูบอกแล้วเมื่อมึงบอกมึงจะซื้อ
ด้านหลังเนี่ยไข
บอกเดี๋ยว
สัมผัสเนื่องจากสัมผัสเนื้อนะครับมันก็เลยจะเลี่ยนไปละ แต่ก็ยังมีจุดให้ดูอยู่นะครับ มีไขให้ดูอยู่
ตรงนั้นก็อีกประมาณ
นะครับ เดี๋ยวลองชมดูครับ
ตอนนี้ยังเหลือพิมพ์ A สี่องค์พิมพ์ B 2 องค์พิมพ์ C 4
เปลวเพลิงจะอยู่ด้านข้างเศียรพระนะครับ
แล้วก็มีพวก
เป็น
โบไอ้หลังเตาไอ้นั่นเนี่ยไอ้
เปลว
อาปาเช่อยู่
เล็ก
4-5 องค์
นี่ครับคราบไข่เขา
แล้วก็มีไอ้วอลจุดอีกเยอะ20 องค์ หลัง
ดูคราบไข่กระเบนพวกนี้
หลังขีดหลังเสา อันนั้นก็มี10 กว่าองค์ ทั้งหมดมี
แต่บางจุดก็จะเลี่ยนไป
50 กว่าองค์
นะครับ เนื่องจากสัมผัส
เดี๋ยววันศุกร์ก็เช็คมันเหลือน้อยเหลือก็มา
กับเนื้อกับโดน ผิวเปิด
ได้ประมาณ 5-6 ล้าน
ดูเข้าไปในผิวก็จะมีมวลสารนะครับ จะออกเทาอมเขียวแล้วก็มีจุดขาว
ไม่ถึง
เฉลี่ยกันเหรอ
ก็
ดีกว่า
นะครับ
อย่างนี้ได้เงินสดเพราะว่าได้ทุกเดือนใช่ไหมไอ้ตีก็มา
ตีถ้ามันซื้อเยอะนะมันต้องเอานี่ไปองค์นั้นไปองค์กูบอกเฮ้ยนี่กูเอาไม่ได้2
ครับนี่ด้านข้าง
เดือนมาเอามาคืน แต่ตีมันก็ซื้อผมเยอะนะ
ด้านหลัง
ทีนึงไปก็ <clears throat> ขี้หมูขี้หมาก็ล้านกว่า
ด้านหลัง
8-9 แสนถ้าเป็นซื้อล้านกว่าแล้วก็ เอานี่ไปองค์เอานั่นไปองค์
ก้นนะครับ
นี่มันยัง วันที่30มันไปเก็บมันเก็บไอ้รถใส่ประมาณ ล้านกว่าล้าน
ปิลันเปลวเพลิง
มันนัดผมวันที่30
ครับชมเท่านี้ครับ